โอเค แค่นี้ เออ ดูเวลาสิ เดี๋ยวลงมา ดูเวลา ดูเวลาสิ 6 โมง 6 โมงตรง เดี๋ยวจะได้ลงคลิปตอนไหน ทุ่มหนึ่งเหรอ 2 ทุ่ม ไม่ เอาลงตามช่องคนอื่นดีไหม สักประมาณ ดูวะ ไม่ใช่กี่ทุ่ม เออ สักตี 2 ไม่นอนหรอก วันนี้เรามาทำอะไรวะ เออ ทำวันนี้ เนี่ย เหลืออีกตัวเดียว เหลืออันเดียว อันเดียวจริงๆ เศษหลักเอง บอกเลยเล่นรอบเดียวได้ จริงหรือเปล่าวะ <laughs> ไอ้ iPad เพื่อน เออ เดี๋ยวขอดู iPad แป๊บนึง นี่มีอะไรเลย รอบเดียวได้ รอบเดียวได้ แป๊บนึง รีโมททีวีหาย อ๋อ นี่ นี่ เอา ชิบหาย กดปิด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตาย ตายแน่ๆ เสียงเข้าแน่ๆ โอ้ ทีวี ทีวี เฮ้ย ค้างหรือเปล่า เออ เป็นไง รอบเดียวได้ บอกแล้ว รอบเดียวได้ นึกว่าต้องไปตัดต่อแล้ว ขี้เกียจตัดอยู่เนี่ย โอเค อะไรวะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้ว ไม่รู้ ได้ครบแล้วเว้ย เล่นตั๋วมีเท่าไหร่นะ 65 70 อยากเติมแพ็กเกจนี้ ไหน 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 เนี่ย ตังค์หมด ไม่มีตังค์ เข้าใจ ไม่มีตังค์เนี่ย ไม่มีตังค์ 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 เราไม่มีตังค์ อย่าซื้อ เราไม่มีตังค์ เหลือ 0 บาท ใครจะไปเติมล่ะ เฮ้ย ถ้าเติมได้เป็นไงนะ ลองมา อย่าลองเลย อย่าลองแล้วจะซวยเอา ยีราฟ อีเวนต์หน้า อีกนานไหม <laughs> อีกตั้ง2 เดือนเนาะ อ๋อ เราควรถ่ายรูปตอนนี้หรือถ่ายรูปตอนปิดคลิป ใครจะไปรู้ล่ะ <laughs> อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย <laughs> ถ่ายมันเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้กิว เอาลงสิ เออ ได้กิวใหม่แล้ว กิวไหนไม่รู้ขอเข้าเขาให้เข้าเลย กิวใครวะ ไม่รู้ อีก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ไม่4 ชั่วโมงสี่ทุ่มใช่ไหม ใช่ โอเค เราได้ของแล้วเราจะทำอะไร เปิดเกียร์หรือไม่ เฮ้ย เปิดเกียร์ทำไม เปิดไม่ได้ เนี่ย เราจะรอรูเดียสนะ ถ้าได้เอลิสอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วเอาใส่ตัวไหนดี เออ ไม่รู้ <laughs> จะใส่ตัวอะไรดี ไหนดูสิ พระเจ้า ขอของ ขอของ เออ ก็ดีนี่หว่า ก็ดี ดี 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 รีโมททีวี เหรอ เหรอ รีโมททีวี เออ เยี่ยมเยี่ยม เราจะเปิดออโต้ไว้แล้วเราจะนอนรอดูทีวีก่อน ทีวีเราเปิดไว้แค่ปิดเสียงไว้เฉยๆ ไม่อยากเปิดอะ เลเวลก็เยอะนะ ทำไมตั้งทีมแบบนี้ ก็ดี ก็ดี เลเวลเยอะตั้งทีมแบบนี้ก็ดี อีกกี่รอบเนี่ย อยากขึ้นทองหนึ่งเด้ อาม่า อาม่า จะตีดีไหมฮะ <laughs> เดี๋ยว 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 รู้แล้วฉันไม่ดูเลย <laughs> กูจะเด้งเลยไปตอนเนี้ย นี่ ถ้าเปลี่ยนไปมันคงทีมโหดแน่ๆ เชื่อสิ โหดไหมวะ เออ ไอเนี่ยซัด โปรไฟล์ลูกเลย เอาเดี๋ยว เกม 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 เอาเกมค้าง <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เกมกลับมาแล้ว เกมค้างอีกแล้วอ่ะ โปรไฟล์ เหมือนจะเคยดูหน้า เรื่องอะไรไม่รู้ ขออีกทีมเดียวไม่ได้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราต้องวนหาอีกนานไหม หานานแน่ๆ เออ เราไม่ควรไปยุ่งกับมัน คลิปนี้จบดีไหม เอามาเอาอันนั้น ไม่มีอะไรทำอ่ะ PVP ก็ตีไป ลูเดียสก็ไม่ได้ อู้ จะให้ทำอะไร เอาไปเลย อ๋อ เงี้ย เงี้ย เงี้ยไหม ซัดมัน ซัดมัน เอลิส ซัดมันเพื่อน ใครอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เหรอ ใครจำไม่ได้เลย ใครอ่ะ มันใคร เฮ้ย เฮ้ย ไอเทม <laughs> เฮ้ย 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 เหี้ย ดี ดี ไอเทมรัวๆ ไอเทมรัวๆ เปิดออโต้ด้วย ขี้เกียจกด ไม่ ไม่ เอามาให้หมดนี่แหละ ผู้พิทักษ์ผู้อะไรไม่รู้ เอามา เอามา เฮ้ย ชินจังหยุด ไม่ จะแทมบีมกูแพ้ ไม่ ไม่ ดูไปนะ ไปปิดทีวีแป๊บ ไหนๆก็แพ้แล้ว ออกดีกว่า ชื่ออะไรเนี่ย คนไทยด้วย ชื่ออะไรครับ ธีรพัฒน์ ชื่อแม่งคุ้นว่ะ ใครวะ 28 คน ใครมั่งวะเนี่ย มีคนชื่อจุดด้วย โอ้ โอเค จบดีกว่า จบคลิปเดียวนี้ ลาก่อน